เห็นเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง กำลังเป็นจูมเลยพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง กำลังเป็นจูมเลย พี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดปวกคือเก่าพี่น้อง หาเห็ดปวก เก็บเห็ดปวกพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง พี่น้อง พี่ทางในก็มี ผู้ทางในก็มีพี่น้อง เอาทางนอกก่อนพี่น้อง เอาทางนอกก่อนนี่ งามขนาดเลย เก็บยากๆ นะพี่น้องเอ้ย ฮก กำลังเป็นจูมเลย จูมงามคักขนาดเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามเนาะ กำลังพวมจูมเลย มานๆ พี่น้อง มานๆ พ้อกับเขยหล่าคนมักเห็ด มักหาเห็ด มักกินพร้อม มักกินก็ต้องหาให้มันเห็นเนาะพี่น้องเนาะ บุเข้าไปพี่น้อง พี่ๆ สองจูมอยู่ตรงพี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ยังน้อยๆเลย กำลังเป็นจีขึ้น นี่พี่น้อง จูมมัน เพื่อสิเอาได้พี่น้องเอ้ย ฮกเป็นฮกเลย พู้นจูมหนึ่ง พี่น้อง อยู่เสียม เมื่อไรจั่งข้ามไปเอาพี่น้อง ลองซาเขี่ยเบิ่งตามนี้ก่อน มันคือภูๆ บ่มีบ่ โอเค พอดีหักพี่น้อง นี่จูมหนึ่ง เสียงฟ้าฮ้องตึมๆเลยพี่น้อง ฝนก็สิมาพอฝน ต้องเคลียร์หานำเนาะ มันอยู่ มันฮกเกิน เต็มอยู่พี่น้อง กำลังเป็นจี นี่ มีแต่จูมเลยนี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง ยังน้อยๆเลย รุ่นนี้ต้องเคลียร์หาพี่น้องเอ้ย คันบ่เคลียร์หาบ่ได้กิน ของก็เกิดอีหลีนี่ ขอโทษขออภัยพี่น้อง บ่เห็นฮอดเห็ด <laughs> หักออก เอาแต่เห็ด เอาแต่หม่องมันกินได้เนาะ ไว้มันออกเทื่อหน้า ปีหน้าเนาะ คันเฮาเอาไปทั้งปวก เดี๋ยวปีหน้าสิบ่ได้กิน แต่แค่นี้ก็พุ จนฮอดหัวปวก นี่ครับ เป็นแผงเลย นะ คันบ่งัดขึ้นมาบ่เห็นซ้ำพี่น้อง มีอีกบ่ ยังน้อยแฮงอีหลี มันก็เกิด เขี่ยหาพอดี เสียมถืกหักเลยพี่น้องนี่ หักเลย เสียมถืก มันอยู่ มันก็พ้นเนาะ เขี่ยป๊อกไปว่าถืกจับซ้ำ หักซ้ำ พี่น้อง เห็นนี่แหละพี่น้อง เคลียร์หาเอา มันยังบ่ทันเป็นดอกแล้วมันยังบ่เห็นมัน ฟ้าก็ฮ้องเพราะฟ้า เห็ดก็อยากได้ ฟ้าฮ้องก็ย้าน ดอกมันพี่น้อง ขี่ลงไปลงมาจนแตก นี่พี่น้อง ดอกทั้งนี้ พู้นแน่หนึ่งพี่น้อง เงาไม้เนาะ สองดอก ตีนงามๆเลย ผลงานเฮาพี่น้อง มีแต่จูมน้อยๆเลย ปาพี่น้องเห็นยังเบิ่งใหม่อีกเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เขยหล่าเนาะ ช่องเขยหล่า นั่นๆพี่น้อง อยู่ในใต้ไม้นะเนาะ ภาพบ่นิ่งลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งอยากเก็บ ทั้งอยากถ่าย มันก็อาจสิลายตาแหน่ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ดอกขาวๆงามๆเลยพี่น้อง เห็ดปวกตาบพี่น้อง มันสิออกแถวหัวโพนเนาะ เห็ดปวกตาบ โอ้ย ดอกเดียวนี่พอเนาะ ฝนก็มาพอฝนตอนนี้พี่น้อง มีดอกเดียวนี้ นี่ๆๆ พี่น้อง น่าสิแม่นขาวๆ นี่ แม่นอีหลี เห็ดปวกตาบ อ้าว นี่ๆๆ จูมจูม โอ้ย ปวกกินหมดแล้วนี่ โอ้ย ปวกกินหมดแล้วพี่น้อง อ้าว พี่ป้าพี่น้อง ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่เลยตัวนี้ ดอกอย่างใหญ่เลยพี่น้อง นี่ หมานคักพี่น้อง ดอกใหญ่คักเลย นี่ เห็ดปวกตาบพี่น้อง ป๊าดโต ส่ำหัวฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก โอ้ย ฝ่ามือบ่ดำ เห็ดปลาขาวงามอีหลีพี่น้องนี่ หมานหมานหมาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ช่องเขยหล่าพี่น้อง หมานทั้งเห็ดปวก หมานทั้งเห็ดปวกตาบ หมานแฮง หมานแฮงพี่น้อง ผลงานของเฮาพี่น้อง มีแต่จูมกับเห็ดปวกตาบดอกหนึ่ง ได้พอได้แกงน้อยพี่น้องเอ้ย รอบเที่ยง รอบเที่ยงรอบบ่ายเนาะ บ่หมานเท่าตอนเช้าปานใด เดี๋ยวมื้ออื่นลุยต่อพี่น้อง มื้อนี้ต้องขอตัวไปเลี้ยงควายก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง ขอบใจสู่ผู้สู่คนเด้อที่เข้ามาเบิ่งพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี